แต่ละคนมีเรื่องราวต่างกันไป จะเชื้อจีนจะเชื้อไทยก็ต่างกัน ต่างยังไงเธอก็เป็นเพื่อนฉัน
ป๊อป นี่ใครเอาขยะมากองตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะเหม็นมาก
หืมสกปรกมากเลย เฮ้ยไอ้สงไอ้ยองแกขยะหน้าห้องหรือเปล่าวะไม่โกยมาจากไหน เฮ้ย
ก็โกยออกไปจากห้องแกงอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเรียบร้อยอย่างเงี้ยห้องสูงสีหายไปไหน ฝุ่นไม่มี ขยะอยู่ไหน ใครเก็บห้องกูวะ
ฉันเองแหละ
นี่คุณเหรอเพียงอ นี่คุณมายุ่งห้องอื่นโดยพลการได้ยังไงอ่ะ
ก็ฉันอยากให้มันเป็นระเบียบนี่
คุณอยากแล้วคนอื่นเขาอยากด้วยไหม ทำไมต้องคิดแทนคนอื่นเขาด้วยอ่ะ
ก็ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้อ่ะ นี่ที่ฉันทำแบบเนี้ยเพราะว่าฉันหวังดีกับนายนะ
หวังดีแล้วไงอ่ะ
ฉันอยากให้นายอยู่ในที่ที่สะอาดสะอาดอ่ะ แต่ถ้านายไม่พอใจอ่ะ ฉันก็ขอโทษเดี๋ยวฉันจะเอาขยะหน้าห้องมากองคืนให้ใหม่แล้วกัน
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องแล้ว คุณออกไปเถอะ
เฮ้ยโฟก อย่าโกรธนะ เนี่ย ยังมีอีกชิ้นหนึ่งขยะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่ท่านหลงซัก พวกแกฆ่าเขาได้ยังไงไอ้ฆาตกร
แกเป็นอะไรของแกมากไหมเนี่ยแกจะโวยวายโมโหทำไมมันก็แค่แมลงสาบตัวเดียว
ไม่รู้แหละแต่พวกแกฆ่าเขา แกฆ่าเขาทำไมอ่ะ นี่ แกฆ่าเขาเพียงเพราะว่าเขาแค่สกปรกกว่าแกใช่ไหมถามจริงเหรอถ้าเกิดว่าฉันสกปรกมากๆเนี่ยพวกแกจะฆ่าฉันไหม
ฆ่า
เออไอ้เพื่อนบ้า เอะอะไรก็ฆ่ากันแค่ตายมันก็ฆ่ากันแล้วเหรอ ถึงพี่สงสารจะเป็นแมลงสาบนะเว้ยแต่ก็ไม่ควรจะเกลียดกัน เพราะเขาไม่เหมือนพวกแก
เฮ้ย ไม่เอาช่วยแล้วออกไปจากห้องนี้หมดแล้ว
นี่ เดี๋ยวนี้ถึงกับพาสเจอไรส์อาหารเลยเหรอคะ ข้ออะไรนะเนี่ย หรือว่า
นี่ กรุณาอย่าคุยในบนโต๊ะอาหารนะคะเพราะว่าจะทำให้แบคทีเรียในช่องปากเนี่ยลงไปในที่อาหารค่ะ
แล้วอย่างนั้นขอถามหน่อยได้ไหมคะ ว่ากินได้หรือยัง เพราะว่าล้างมือแล้ว ช้อนกลางก็มีแล้วและที่สำคัญ หิวแล้วกินแล้วนะคะ
ยังไม่ได้ค่ะ ยังกินไม่ได้ เพราะว่าคนยังมาไม่ครบเลย ขาดนายโฟก
โฟกอยู่ไหนพี่หิวข้าวไปเร็วไปปลุกมันเดี๋ยวนี้เลยมันต้องยังไม่
ไปตามเลยพี่โป๊กไอ้โป๊ก
โป๊ก โป๊กไปกินข้าวได้แล้วพี่หิวจะ
โป๊ก
เฮ้ยโป๊ก อุ้ยเป็นไรอะทำไมมันนอนอยู่บนพื้นอะ
ไม่กล้านอนบนเตียงอะ เดี๋ยวผ้าปูที่นอนยับเกรงใจคนปู
ฉันว่ามันแปลกๆนะเว้ยเนี่ยไอ้โฟกอะไอ้หยองหรือว่ามันจะเสียใจที่แมลงสาบมันโดนฆ่าจนเพี้ยนวะ
ฉันว่าก็เรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งฉันเดานะที่มันช็อตอย่างนี้เพราะมันเปลี่ยนแปลงตัวเองจากเป็นคนสกปรกเนี่ยเป็นคนสะอาดไง
อ๋อฝืนธรรมชาติ
ถูกต้อง
ห้ามควายไม่เล่นปลักห้ามแมลงวันไม่ตอมอึ
เมื่อกี้บอกจะไปกินข้าวใช่ไหมครับ งั้นขอตัวอาบน้ำก่อน
อาบน้ำ นี่พี่รู้ตัวปะเนี่ยว่าพี่พูดอะไรออกมา พี่บอกว่าพี่จะไปอาบน้ำหรอ
อ๋อป๊อปฟังไม่ผิดหรอก ความจริงแล้วเนี่ยพี่ต้องบอกว่า ไปอาบน้ำและแปรงฟันด้วย แล้วนี่ผ้าเช็ดตัวอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่แขวนอยู่นั่นไง
อ๋ออยู่นี่ เขาปกติจะกองรวมกับผ้าเช็ดเท้า โอ้ยหอมสะอาด
สบายดีใช่ไหม
โทษครับไปอาบน้ำก่อนครับ
มันชื่อโฟกเปล่าวะ เขาจะแปรงฟันด้วยอ่ะ
แต่ละคนมีเรื่องราวต่างกันไป จะเชื่อจีนจะเชื่อไทยก็ต่างกัน
เดี๋ยวค่อยมาล้างจานนะครับ
โฟก ผีเข้าหรือเปล่าเนี่ย
นาย
อื จะเข้ามาทำความสะอาดเหรอ เอาเลย
เปล่า ฉันไม่ได้จะทำความสะอาดสักหน่อย แต่ว่าฉันน่ะจะทำนี่
เฮ้ยเอามาทิ้งทำไมเก็บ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 
นี่นายไม่ต้องเก็บแล้ว ปล่อยให้มันรกอย่างนั้นแหละดีแล้ว
อ้าว แล้วคุณไม่ชอบให้ห้องมันรกนี่
ใช่ ฉันไม่ชอบ แต่ฉันว่านายอ่ะ ก็ไม่เห็นต้องทำตามความคิดของฉันทุกอย่างเลยนี่ คนเราชอบแบบไหนอ่ะก็อยู่แบบนั้น ยอมรับความแตกต่างไง
แต่ว่าคุณ บอกว่าไม่ชอบให้ห้องมันสกปรกไม่ใช่เหรอ
ใช่ ฉันไม่ชอบ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นี่
อยู่ด้วยกันเลยเหรอ
ไม่ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น หมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะแตกต่างกัน แต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้
อยู่ร่วมกันเลยเหรอ
โอ๊ย
ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวจะยุบเตียงสองชั้นเนี่ยให้เหลือเตียงชั้นเดียวเลยเอาแบบกว้างๆกว่านี้เลยนะเดี๋ยวจับให้มันสะอาด
แต่ละคนมีเรื่องราวต่างกันไป จะเชื้อจีนจะเชื้อไทยก็ต่างกัน ต่างยังไงเธอก็เป็นเพื่อนฉัน ต่างคนต่างกันอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง คิ้วเธอชนกับตาผมชนะไม่เท่าของเธอ ได้เธอยุบนะแต่เธอก็เพื่อนฉัน ชั่วชีวิตของเราต้องเจอคนต่างกันทุกวัน เราต่างกันจึงทำให้โลกของเราสมดุล แม้ในรัฐบาลยังมีไฟค้านที่ต่างกันไป ในก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ยังมีทั้งพืชและสัตว์ผสม แม้ตัวเล็กตัวใหญ่แต่เราก็เล็กในโลกใบกลมจงสนิทสนมกลมเกลียวกันไว้เถอะ ลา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  ลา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 หากเหมือนกันหมดแล้วเราจะจำกันได้อย่างไร จะต่างก็ต่างกันไปแต่รักกันไว้เถอะ สามัคคีเอาไว้รักกันไว้เถอะ
ต้องอย่างนี้สิถึงหน้านอน
อุ๊ย กีตาร์ตัวนี้ไม่เห็นเคยเห็นเลยนี่
ของผมเอง
อ้าว คนนี้ใครอ่ะ
กีตาร์เทพ
นี่เล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อย
เอ๊ะอะไรเนี่ยเขาบอกว่าไม่เล่นไม่เล่น
เล่นเป็นก็เล่นให้เขาฟังหน่อยสิเป็นไรไป
เฮ้ยกีตาร์เทพ
แต่ละคนมีเรื่องราวต่างกันไป จะเชื้อจีนจะเชื้อไทยก็ต่างกัน ต่างยังไงเธอก็เป็นเพื่อนฉัน ต่างคนต่างกันอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง คิ้วเธอชนกับตา